สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทั้งหลาย วันนี้แม่ต้อยก็สิมาให้เบิ่งคือเก่าเนาะค่ะ เพิ่นดื้อหลายค่ะมื้อเช้านี้แม่ต้อยปล่อยออกดื้อหลาย โอ้หมู่บ่เล่นนำเพิ่นมานั่งเฝ้าแม่ต้อยบ่ต้องมาเฝ้าเลย เครียดให้แล้ว ดื้อ มื้อเช้านี้ก็ดื้อกับแม่ต้อยอีกแล้ว บ่มีหมู่เล่นบัดมาออซ้อเฮา มื้อเช้านี่มันคาบแม่ต้อยบ่แม่นมันคาบดอก ปล่อยออกแล้วมันตะครุบแม่ต้อย คุบแม่ต้อยตะครุบอ้าย ไอ้เต้ ไอ้เต้ก็บ่เล่นนำพี่น้องเพิ่นดื้อหลาย เอาไปเอามาบัดมาออซ้อแม่ต้อยมานั่งเฝ้าแม่ต้อย แม่ต้อยกำลังซักผ้าอยู่มานอนเฝ้าแม่ต้อยว่านั่นละ สมนาดื้อหลาย เห็นบ่ อ้ายก็หนีแล้ว บัดนี้เพิ่นบ่มีหม่องเพิงติล่ะบัดนี้ เพิ่นบ่มีหม่องเพิงเพิ่นมานั่งเฝ้าแม่ต้อย นอนเฝ้าแม่ต้อย ห้ามดื้อ แม่ต้อยบอกแล้วว่าอย่าดื้ออย่าดื้อก็บ่ฟัง ไล่ตะครุบอ้ายอ้ายก็บ่เล่นนำ มื้อเช้าตะครุบแม่ต้อยแม่ต้อยฮ้ายเอาตัวเพิ่นเริ่มอยากดื้อแล้วซุมื้อนี้ หมู่บ่เล่นนำแล้วมาแลบลิ้นแลบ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 โสมตาบ่บัดนี้ ดื้อหลาย บัดนี้เซาดื้อ อย่าดื้อ ต่อไปนี้ฮู้ เห็นบ่ไอ้เต้ก็บ่ฮัก ไอ้สมคิดก็บ่ฮัก ตะครุบหัวอ้ายหลายอ้ายหนีซ้ำ บ่มีหมู่เล่นบัดมานั่งเฝ้าแม่ตัวบัดนี้ ห้ามดื้อเด้อบัดเด้อ ห้ามดื้อ บางหันก็มาคาบตะกร้าสบู่แม่ต้อยหนี นี่คาบตะกร้าแม่ต้อยหนีแม่ต้อยได้แล่นนำเอานำเอาแล้วก็เลยฮ้ายเอามานั่งเฝ้านอนเฝ้าพี่น้อง ค่ะกับมื้อนี้ก็แม่ต้อยก็ สวัสดีคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อยากให้เบิ่งน้องหิวว่าน้องหิวซนส่ำใดมานอนเฝ้าบ่มีหมู่เล่นแล้วมานอนเฝ้าแม่ต้อย แม่ต้อยกำลังเฮ็ดเวียกอยู่ เป็นไดบัดบ่มีหมู่แล้วเป็นได เป็นได ง้อหมู่บ่บัดนี้ ไอ้เต้ก็จักไปไสบุไอ้เต้ เบิ่งไปนำหาไอ้เต้กันนะไปนำหาไอ้เต้มามา มาเด้อ มาแม่มานำหาไอ้เต้เร็วไอ้เต้ไอ้เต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 ้ ไอ้บ่สนไปนำหาไอ้เต้กันนะ เต้ใส่นอเต้เต้เต้ เต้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  เต้ เต้เครียดให้ น้องไปใส่บุบาน ไหนเนาะเต้เต้แหม ไอเต้มาแล้ว หยุด สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ก่อนเร็วนี่ลูกเอ้ย สวัสดีครับพี่เต้มาแล้วครับ สวัสดีครับ เบิ้งมันขาบวันนี้แม่ แม่อย่ามาขาบอีกที่ล่ะ สวัสดีครับ ไอเต้มารายงานตัวครับ มาพี่มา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 พี่มา มาพี่เร็วเร็ว มาพี่ มาพี่เต้เต้เต้พาน้องมาพี่ เต้พาน้องมาพี่เต้ นั่นจังสันตัวละขันอ้ายมา ขันอ้ายมาเป็นจังสันตัวละ อย่าเฮ็ดอ้ายอ้ายสิสูนอีก อย่าเฮ็ดจักหน่อยอ้ายก็บ่เล่นน้ำเอา จักหน่อยอ้ายสูนอีกอ้ายบ่เล่นน้ำเด้อบัดเอา มา อย่าเฮ็ด มื้อนี้เฮาก็ปล่อยออกพี่น้อง เพราะว่ามื้อคืนอยู่ในบ้านหมดคืน ปล่อยออกมาเล่นซะก่อน บัด เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงกว่าๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อีกจักประมาณ8 โมง9 โมงแม่ต้อยจังสิให้อาหารเพิ่นเพิ่นจังสิกิน เพราะว่าให้แต่เช้าแล้วเพิ่นก็บ่ค่อยกินพี่น้อง ยามมื้อเช้าต้องปล่อยออกมาแล่นซะก่อน ต้องปล่อยเอ้ยเบิ่งน้องหิวนี่ดื้อแท้ๆหิวนี่นั่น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 จักหน่อยอ้ายก็สูนอีก สมคิดไปไสบุ่นสมคิดหนีล่ะสมคิด สร้างน้อง ว่าน้องตะคุบหนีล่ะเพิ่นนั่นบ่สนใจนำผู้ใด มีแต่น้องหิวเพิ่นนี่ล่ะ ดื้ออยู่นี่ผู้เดียวเต้เต้เต้มาพี่อย่าพาน้องไป มามามาออกบ่ได้ดอกมาอย่าไป มาพี่มาเล่นน้ำน้องอยู่พี่มา ไอ้เต้เว้าลูกความ บ่ให้มากับมา แน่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 ไปเฮ็ดอ้ายนั่งลง เต้มานั่งลงนี่มา เต้นั่งลงเต้ เต้นั่งลงนั่งนั่งนั่งลงนั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลงพาน้องนั่งลงเออพาน้องนั่งลงหิวนั่งลงหิว หิวอย่าหยอกอ้ายนั่งลงนาน หิวนั่งลง หิวนั่งลงเห็นบ่ไอ้เต้นั่งนั่นนั่นกัดอ้ายละว้าบุญไอ้สมคิดมาแล้วสมคิด สมคิดมาพี่มา สมคิดมาแล้ว สมคิดมาหาแล้วไปหานั่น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 เฮ็ดอ้าย เฮ็ดอ้ายอีกแล้ว จังน้อยอ้ายก็สูนอีกนั่งลงนั่งลงนั่งลงเต้เต้เต้ เต้มาหาน้องพี่เต้ นั่นแหละพี่น้องน่ะน่ะสมคิดอย่าเฮ็ดน้องเด้สมคิด น้องหยอกเชื่อ มานี่เต้เต้พาน้องมานี่ นั่งลงนั่งลง <laughs> นั่นอย่าเฮ็ดกันอย่าเฮ็ดกัน สามหนุ่มพี่น้อง แต่ว่าน้องหิวดื้อซนกว่าหมู่ มีแต่สิเฮ็ดอ้าย สมเกียรติมานี่สมเกียรติ สมเกียรติ อันนี้เร็ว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  นี่ไอ้เต้ยังบ่ไปไสเฝ้าแม่ ไอ้เต้คนฮู้ แหมมาเฮ็ดอ้ายอีกแล้วโอ้ยเจ้าหิวจอมซน หิวจอมซนหุ่นจ้อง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 อ้ายสมคิดอ้ายสมคิดไปสมเกียรติสมเกียรติ มานี่มามามา เต้ฟ้าไปเต้ มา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  มาพี่ก่อนมาพี่ก่อนเดี๋ยวจังน้อยยังกินอาหาร เดี๋ยวจังน้อยสิเกีย หยอกงูย่างเดียวพี่น้อง ไปแล้ว เต้อย่าฟ้าพาน้องไปจังน้อยแม่เกียเขา ไปแล้วพุ่นไปแล้ว สมเกียรติมานี่สมเกียรติมาพาน้องเล่นอยู่นี่แล้วเร็วมา เต้เต้อย่าไปเต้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 มาเด้อไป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 น่ะ น่ะ เต้เว้ารู้เรื่องกะหมู่บักหลาเว้าเรื่องกะหมู่ เบิ่งเบิ่งสวัสดีครับ FC สวัสดีมานี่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 เอามานี่สวัสดีครับน้องหิวจอมซนพี่เต้พี่เต้อยู่ซื่อๆพี่เต้สุขุม พี่เต้สุขุมพี่เต้บ่ดื้อพี่เต้บ่ซน มีแต่น้องหิวละซน น้องหิว แน่แน่แน่อย่ามาขาบกระตาผาแม่ต่อยอีกได้ป่ะ หิวสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่ติดตามผมครับเตะเตะเบิ้งเตะเตะ สวัสดีครับ <laughs> อย่าเฮ็ดอย่าเข้ามาใกล้แม่ อยู่หันละ สวัสดีครับสวัสดีครับ FC ครับ น้องหิวด้วยครับ น้องหิวด้วยครับ เตะเบิ้งอย่าเข้ามาใกล้แม่อยู่พุ่นละอ้ายพุ่นพาน้องออกไปพุ่น นั่งให้ดี นั่งให้ดีเบิ้งนั่งให้ดีเบิ้ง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  เนี่ยหาแน่ หาแน่ หยอกอ้ายเอ้าหยอกอ้าย เนี่ยนั่นนั่น หยอกอ้ายไปไสบันสิพากันไปไสบัน อย่าไป ออกบ่ได้ดอกประตูมันปิดแล้ว ออกไปแล้วก็ไปดื้อ ออกไปแล้วก็ไปดื้อ ดื้อ สวัสดีครับ ครับ สิอยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มื้อเช้าแม่ต้อยก็สิปล่อยเล่นซะก่อน จั่งสิให้อาหารช่วงสวยๆ มันจั่ง เธอจั่งสิกิน มา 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 มาเด้อ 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 หนุ่มๆ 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 สามหนุ่ม สามหนุ่ม ไอ้เต้หรือบ่ดื้อก็หมู่ สมคิด สมคิด หิวจอมซน กำลังแล่นมาแล้วพี่น้อง เห็นอ้ายมาแล่นมาแล้วพี่น้อง น่ะ อ้าย ออกบ่ได้ ออกบ่ได้ เดี๋ยวจักหน่อยจั่งกินอาหาร จักหน่อยจั่งแม่สิเอาอาหารให้กิน อย่าหนี เพราะว่าคันออกไปทางนอกแล้ว เดี๋ยวบ่ได้กินอาหาร ให้เธอเล่น ให้มันเมื่อยๆ ซะก่อนพี่น้อง จั่งสิให้อาหารเธอ สิเฮ็ดกัน ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ แม่ต้อยก็สิขอปิดคลิปน้องหิวน้องเต้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้บ่ทันให้อาหารเพิ่น เดี๋ยวจักหน่อยจั่งสิให้อาหารเพิ่น เดี๋ยวนี้ก็ปล่อยออกมาเล่นซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าให้เพิ่นเล่นเมื่อยๆ ซะก่อน เพิ่นจั่งกินดีพี่น้อง ปล่อยออกมาเล่น แล่นเล่นอยู่บริเวณบ้านทางนอกเนาะค่ะ บ่แม่นบ้านน้องหิวเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ แม่ต้อยก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณเอฟซีที่ติดตามแม่ต้อยซุมื้อซุมื้อ ให้กำลังแรงใจแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ